พี่ชื่อแทนนะ เมื่อก่อนพี่ก็นั่งตรงนี้เหมือนน้องๆทุกคนแหละเมื่อประมาณแปดปีที่แล้ว
สูงดีจังนะลูกนะแต่ละคนนี่หุ่นนางงาม
น้องๆตั้งใจเรียนทุกคนนะครับ หน้าหน้าหน้าที่ในการเลี้ยงดูของหน้าที่ในการเลี้ยงดูน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นหน้าที่ของพ่อแม่เนาะ แล้วก็หน้าที่ในการอบรมบ่มนิสัยน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นหน้าที่ของคุณครูทุกคนเนาะ ส่วนหน้าที่ในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเนี่ยเป็นหน้าที่ของน้องๆทุกคนนะครับ ที่อยากให้น้องๆทุกคนอ่ะพยายามเป็นเด็กให้เต็มที่ก่อนเพราะว่าหลังจากนี้น้องๆจะไม่ได้เป็นเด็กแล้วนะครับพอน้องๆโตขึ้นไปอ่ะ เหมือนพี่เนี่ยพี่โตขึ้นมาก็มีเรื่องปวดหัวเยอะขึ้นมีเรื่องเครียดเยอะขึ้นพี่อยากกลับมาเรียนประถมแบบน้องๆทุกคนเลยแต่พี่ก็ทำไม่ได้แล้ว ปีหน้าเนี่ยน้องๆป หก ก็ขึ้นม หนึ่ง น้องๆป ห้า ก็ขึ้นป หก พอเวลาผ่านไปแล้วน้องๆย้อนกลับมาเป็นเด็กเหมือน เหมือนตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ พี่ก็อยากให้น้องๆเป็นเด็กให้เต็มที่เนาะเวลาน้องๆเรียนกับคุณครูทุกคนเนี่ยก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียน ไม่ดื้อไม่เล่นนะครับส่วนเวลาน้องๆเล่นเนี่ย ก็ตั้งใจเล่นให้เต็มที่แล้วกัน
เออฟังเกียรติพูดว่าตั้งใจเรียนก็เรียน
ได้
ว่าตั้งใจเรียนก็เรียน
ได้ได้ ส่วนเวลาเล่นก็น้องๆก็ตั้งใจเล่นแต่ว่าเล่นเฉพาะเวลาที่เขาให้เล่นนะครับ เวลาที่เขาให้เล่นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตอนเรียนเราเล่นไม่ได้ ใครใครมีคำถามไหมให้ถามดีกว่าพี่ไม่รู้จะพูดอะไรละอ่าถามว่าอะไรครับ น้องถามอะไรครับ
น้องนายน้องนาย
พี่เหรอ พี่พี่มีสอง ครับ
มาสิทธาชลาวัน พี่วิวจำได้ไหมอ่ะรุ่น
พี่มีเพื่อนกี่คน
รุ่นฮาริสรุ่นของ
ถ้าสนิทสนิทก็หลายสิบถ้ารู้จักก็น่าจะเป็นร้อยครับหลายร้อย น้องๆทำดีกับเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะได้รักน้องๆอะไรครับถามอะไรเรื่องถามอะไร อ่า ยังไม่มีครับยัง ไม่มีโสดอยู่ เรียนตั้งใจเรียนตั้งใจตั้งใจเรียนก่อนเรื่องแฟนค่อยว่ากันครับ ตอน อ๋อตอนอนุบาลกับตอนประถมเนาะพี่ก็เรียนโรงเรียนทำรงเหมือนน้องๆแต่ว่าตอนพี่เรียนอ่ะตอนที่พี่อยู่อนุบาลอ่ะโรงเรียน ทำรงของอนุบาลจะอยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้เขาโดนยุบแล้วแล้วก็มารวมกัน
ชื่อจริงว่า
ก็อ๋อย้ายย้าย ย้ายย้ายมาอยู่ที่นี่เนาะ พี่ก็พี่เรียนธำรงตั้งแต่เนสเซอรี่จนถึงป .หก เลยนะครับแล้วก็พอม .หนึ่ง พี่ก็ไปอยู่เยาวแล้วก็มปลายพี่ก็ไปอยู่เตรียมอุดมที่กรุงเทพแล้วก็ตอนแล้วก็พี่ก็เข้าวิศวะจุฬาแล้วพี่ก็ซิ่วมาเข้าหมอจุฬา ครับ นี่พี่ก้องพี่แต่งงานหรือยังครับ พี่ยังเรียนหนังสืออยู่เลยแฟนไม่มีเลยน้อง
ภูมิจะถามอะไรภูมิ
พี่ยังเรียนอยู่เลยแต่งงานแล้วเหรอ
ภูมิจะ
ยี่สิบครับพี่อายุยี่สิบนะพี่อายุยี่สิบ ให้น้องพิมมาพูด ครับ นี่ไงครับน้องน้องถาม
ดู ดูมันก็
ได้ได้เป็นน้องบุญธรรมอีกคนนึง